ปืนที่เหมาะสำหรับการลง rank ของซีซั่น patch อัปเดตนี้จะมีปืนไหนที่โดน nerf และโดน buff บ้าง ปืนแรกคือ Trogon Trogon จะถูก nerf แค่ตัว damage ของตัวระเบิดลง 2 หน่วยแค่นั้นเอง ส่วน Woodpecker กับปืนปลาทูโดน nerf damage ลง 5%ไม่น่าเล่นแล้ว ปืนที่ถูก buff damage มาแรงจนน่าเหลือเชื่อคือ M60 บวก damage มาถึง 15%เมื่ออัพถึงเลเวล 3 แต่จะลดการสร้างความเสียหายต่อ ice wall ลง 20%ลูกซองชาร์จโดนปรับให้ชาร์จเร็วขึ้นถึง 12%แถมบวก damage มาอีก 5% AC บวก damage มาถึง 10%และความเสียหายต่อโล่อีก 20%โคตรแรง แต่ลดความเสียหายต่อเนื่องลง 20%นะ ปืนที่แรงที่สุดและมีคนนิยมมากที่สุดเหมือนจะเป็นอาร์คนะโดน buff damage มาถึง 9%แต่ลด damage เจาะเกราะลงถึง 20%เมื่ออัพเต็ม ส่วนปืนที่ไม่โดน buff ลงมาเลยคือ AK บวกแม่นยำมา 5%บวกเจาะเกราะมาอีก 10%บวกความเสียหายต่อหัวมาอีก 10%ถ้าโดนหัวโดยที่ไม่มีเกราะคือนัดเดียวจอด และปืนที่เหมาะสำหรับ 4v4 คือคิดคู่บวกความเร็ว reload มาถึง 15%ปืน100นัดหรือที่เราเรียกกันปืนแลมโบ้ M249 บวกความเสียหายต่อ ice wall มา 10% SVDY เพิ่มความเสียหายเมื่อยิงทะลุ ice wall 5%แต่จะสร้างความเสียหายพิเศษต่อ ice wall ลดลง 20% MCA1 บวก damage มา 6%แต่โบนัสความเสียหายต่อเนื่องลดลง 8% M24 จะยิงแล้วไม่สามารถทำลาย ice wall ได้แต่สร้างความเสียหายเมื่อยิงทะลุ ice wall ได้ถึง 20%และนี่คือ patch อัปเดตทั้งหมดของปืน ทุกคนลองไปเล่นแล้วคิดว่าปืนไหนโกงที่สุดลองบอกต่อด้วยนะครับ